ลูกหมูลูกน้ำผึ้งฐานิดามาลำโกนค่ะลูกศิษย์ของเฮาจากกรุงเทพค่ะลูกหลานบ้านเฮาไปทำงานกรุงเทพมื้อนี้เพิ่นร่วมโตกันค่ะเป็นน้ำจิตน้ำใจของลูกหลานบ้านเฮาโอ้ยมาอีกแล้วลูกชายแม่เป็ดแท้ๆเลยลูกปลาต่อไฟล้นค่ะคำผ่านฉลองหลังจากเฮาว่างเว้นประเพณีมา2 ปีค่ะก็ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนที่ร่วมมือกันค่ะในการบริจาคสมทบทุนจัดเวทีหมอลำแล้วก็ได้หมอลำใหญ่มาพร้อมค่ะหมู่เพิ่นมาคาโตบ่คิดค่ะหมอลำกำลังเดินทางค่ะ ค่ะเรียนเชิญคุณพ่อวิชัยค่ะโอ้ยอีแม่ข่อยมาอีกแล้วหลานสาวแล้วก่อนออกหนา2 คน 3 คน 3 คน ครูเป็ดก็อยากไปฟ้อนน้ำลูก คุณแม่อศรีนำถ้ำค่ะสาธุอีแม่หลานเล่าฟ้อน3 คนเหมือนได้รับบริจาค 100 บาทค่ะ
โลจักบาทครับเนี่ย โอ้3 โล100ครับ
อันคุณครูอัญลักษณ์สุดสะอาดนะคะหัวใจสำคัญอีกท่านหนึ่งของโรงเรียนบ้านหนองแล้ง300
3โล 100ครับ
บาทค่ะปรบมือให้คุณแม่อันนะคะคุณครูป.3 คุณแม่น้อยลุงการคุณพ่อเจริญหลงไส้ทองกับพ่อครูแม่ครูบ้านหนองแล้ง300 บาทค่ะบรรสมทบทุนครั้งนี้ค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ หัวใจมาจากใสอีกเนาะเขียนปีมาพร้อมยังสีแน่ข่อยจังสีอ่านซื้อออก ลูกสาวข่อยตอนนี้คุณหมอพยาบาลคนสวยเจ้าของสวนทุเรียนกับอินทผลัมน้องไก่น้ำผึ้งมาลำโกนค่ะ300 บาทต้องออกเวทีหมอลำพร้อมพนะ
ขอบคุณคุณแม่พงษ์รัชดาพรครับขอบคุณหลายๆผู้มีเกียรติที่เราเรียนเชิญมา ประธานในพิธีด้วยและแขกผู้มีเกียรติที่เราเชิญมาด้วยนะครับท่านสจวสันต์อึ้งเจริญธุรกิจ นะครับ ก็คือท่านคุณธนบัตรน้ำกระจาย
ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อนายกค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับ แขกผู้มีเกียรติที่ไม่เคยละทิ้งพวกเราสจวสันต์อึ้งเจริญประธานในพิธีคือคุณธนบัตรน้ำกระจายแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เราเชิญมานะครับปรากฏตัวบนเวทีแล้วต่อไปจะเป็นพิธีเปิดเพื่อที่จะ ให้ลูกๆหลานๆของเราจะได้รำแสดงต่อไปจากเมื่อท่านนายกกล่าวเปิดเสร็จแล้วจะเป็นพบปะกับประชาชนพี่น้องโดยท่าน
กล้วยทอด
สจวสันต์อึ้งเจริญธนกิจนะครับบัดนี้
โอ้กล้วยทอด กล้วยทอดครับ
ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญคุณธนบัตรน้ำกระจายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยหินลาดกล่าวเปิดพิธี สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองแล้งได้ณบัดนี้ขอเรียนเชิญครับ
กล้วยทอดกล้วยทอดครับ โอ้ ครับขอกราบเรียนนะครับท่านสจวสันต์ ธนกิจนะครับสจเขตเข้านะครับ
ไอ้
ท่าน
กระทะเพิ่นเอิ้นอิหยังก่อกระทะ
ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่
ทองเหลืองเนาะ โอ
นะครับ
้
กรรมการหมู่บ้าน ท่านผอ.โรงเรียนโรงแรมนะครับ คณะอสม นะครับในการจัดงานครั้งนี้ถึงมาได้
นี่ครับผม
ผมขอชื่นชมพี่น้องบ้านแดงทุกคนทุกคนครับ ครับชื่นชมที่พี่น้องสามัคคีกันนะครับรวมมือกันจัดคุณไปเป็นไปไงเลยนะครับ
กล้วยทอดครับ
คิดว่า
กระทะทองเหลืองย่างดีเลยเนาะครับผม
ปีหน้านะครับปีหน้า คงมีงบประมาณมาสมทบ
ว้า
จากองค์การบริหารส่วนตำบลหินลาดเฮา
ว นี่นะครับ
นะครับคงติดใจให้ดี ให้ดีขึ้นเก่าต่อไปสืบสานต่อไปนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับประเพณี
มาอยู่หมองกล้วยทอดครับตอนนี้
บ้านแรงบ้านเฮา สมัยก่อนพี่น้องจำได้บ่ บุญประเวทย้อนยุค
ร้านนี้อร่อย
จำได้ว่าพี่น้องตั้งปี44ปุ่น นะครับแต่เคยไม่เห็นกับพี่น้องบ้านแรงบ้านเฮา นะครับไปเห็นโคกม่องนะครับ ให้งบประมาณมาจ่อโคกม่องคือเรานะครับประเพณีย้อนยุคขอบคุณย้อนยุคนะครับบุญประเวทย้อนยุคนะครับแต่เป็นคงไว้
มีง่าขาวพร้อมนะครับผม มีง่าขาว
ยังกลับมาให้พี่น้องเฮา
นะครับ
เห็นสภาพเก่าๆนะครับสภาพเก่าๆของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อน นะครับเป็นขอบคุณ ว่าเห็นแบบใด มีขอบคุณแบบใดนะครับ แต่กี้ผมเป็นน้อยนะครับเคยไปแขนหางมัน ไม่ต้องมีขอบคุณอยู่นะครับไปแขนมีคุณน้ำบุญของคุณย้อนยุคนะครับการทำขอบคุณ
อันนี้ก็เป็น
อ้าวไม่เซียวสวัสดี
บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ
สวยเลย เลี้ยงเบิ้ลได้ป่ะเอามายืนในแม่
งานบุญบั้งไฟ
สวัสดี
นะครับผม
ครับเป็นตัวแก้ตัวผู้
วันนี้วันแห่นะครับ
นะครับ นะครับกับผมที่พ่งไปพี่น้องนะครับโดยเฉพาะผมไฟ นะครับกับพวกน้อง นะครับ ครับ ขอกราบเชิญท่านสสครับ ครับสสคนใจเข้าครับท่านพระร่มคนกลางครับ ขอเชิญเลยครับขึ้นเวทีเลยครับ
ค่ะ เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะท่านสสใจดีรูปหล่อของตำบลของเรานะคะท่านคารมพลพรกลางค่ะ
ครับยินดีต้อนรับท่านสสคารมพลกลางครับ
หอมห่วยห่วยครับ
อันเชิญเพิ่นนะคะเพราะว่าเวทีใหญ่ออก
ครับเชิญขึ้นเวทีครับ
โลร้อย
ไว้ค่ะขึ้นทางหลังได้ค่ะท่านสสค่ะ ขออนุญาตค่ะรายการค่ะเดี๋ยวท่านนายกเป็นปฏิบัติต่อเมื่อนี้เพิ่นเบาๆเมื่อกะได้บ่เมื่อย
นะครับ
ครับต้อนรับท่านสสกัน
มาบ้านน้องแหลงหัวใจสำคัญค่ะ
กำลังง่อมเลยครับผม
ขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
3 โลร้อยนะครับ2 โลร้อย
ครับโอ้ยดีใจนะครับเห็นท่านสสมาร่วมงานเห็นท่านสสมาครับ ไปหอดไปถึงเพิ่น เพราะว่างานศพงานหยังต่างๆงานบวชงานแต่งนะครับเพิ่นก็บ่ถิ่มบ่ปาพี่น้องบ้านเฮาดอกนะครับ ในส่วนเบื้องต้นนะครับถ้ามีหยังให้เพิ่นช่วยเหลือกันไปได้
เลี้ยงเมื่อวานแล้ว
นะครับก็ขอให้พี่น้องบ้านหนองแหงเฮานะครับจัดงานบุญบเวียดครั้งนี้ ไปบุญบั้งไฟเนาะตรงบุญเวียดนะครับ
นะ
ใจไปตั้งบุญบเวียด
ร้อนร้อนร้อนเข้าไปก่อนนะ
ตะกี้เฮ็ดบุญบเวียดย้อนยุคท่านสสในปีของการท่านสส
เงาะงามๆเลยครับ3 โล100 นะครับ
ท่านสจพบปะพี่น้องในส่วนของผมกับที่ขอ เปิดงาน